สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวของเล่นกันนะครับมีตัวอะไรบ้างมาดูกันเลยนี่ crocodile นะครับคือจระเข้นะครับอันนี้ก็ crocodile ตัวใหม่นะครับเพิ่งซื้อมาเดี๋ยวเราจะมาเปิดให้เพื่อนๆดูกันเลยนะครับ นี่เป็น crocodile อ้วนจ้ำม่ำนะครับ นะครับเปิดเลยนะครับ นี่ มาแล้วครับ ว้าวจ้ำม่ำจริงๆครับแสดงว่ากินจุเหมือนแม่เขานะครับ นี่แม่เขากินจุแน่นอนเลยคนนี้ มา ชนถอยนะครับเป็นแบบชนถอยนะครับ เสียงอย่างกับก็อตซิลล่าเดิน นะครับเขาจะแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์มาแล้วแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ โอ้ยังเฟี้ยวเป็นไง เห็นไหมครับเฟี้ยวมาก มีไฟมีเสียง ส่วนเจ้านี่เจ้า crocodile Fish Rabbit น่าซื้อเยอะๆ นี่ dinosaur 2 นาทีแล้ว โอเค วันนี้ก็ลาเท่านี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวคลิปหน้าจะมารีวิวพวกนี้ให้หมดเลยนะครับ บ๊ายบาย